อ่าตอนนี้นะครับจะเป็นวิธีการตั้งค่าเครื่องนะครับ โดยไม่ให้ตัดกระดาษนะครับ วิธีแรกเลยนะครับ เข้ามาที่ Paper Setting นะครับผม ตามเข้ามาเลยแล้วต่อไปนะครับ ก็มาที่ No Paper นะครับพอ No Paper เข้ามาเลื่อนเข้ามา จะมีคำว่า Advanced Media Setting นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ เมนูจะอยู่ตรงนี้ Auto Cut นะครับ ก็คือเครื่องส่วนใหญ่ถ้ามาจากโรงงานอ่ะเขาจะเปิด Auto Cut เป็น on ไว้นะครับ ซึ่งจะง่ายต่อการใช้งานนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเครื่องก็จะตัดให้เองเลย แต่ในเมื่อที่เราไม่อยากตัดนะครับ เราก็กดเข้ามาที่นี่ครับ off Auto Cut แค่นี้เองเครื่องก็จะไม่ตัดให้เราแล้ว ตั้งนะครับแบบ Auto Cut เนี่ย off ไว้นะครับ ก็คือเครื่องจะไม่ตัดให้เราเลยดูความแตกต่างนะครับ เมื่อพิมพ์ครั้งแรกออกไปแล้ว เครื่องก็จะไม่ตัดให้เราครับ เห็นความแตกต่างไหม เมื่อพิมพ์ชิ้นงานแรกเสร็จ เครื่องจะไม่ตัดพิมพ์ชิ้นงานที่สองต่อได้เลย